ทำไมเราจึงไม่ควรบอกเป้าหมายในชีวิตของเราให้ใครฟัง ฟังแล้วมันดูขัดกับคำสอนทั่วไปใช่ไหมคะ เพราะบางคนอาจจะคิดว่าการที่เราบอกเป้าหมาย มันคือการประกาศเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ และเป็นเหมือนการทำให้ตัวเราเองนั้นมีแรงผลักดันไปให้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีเหตุผลที่ลึกซึ้งที่อาจจะทำให้คุณหยุดชะงักอยู่กลางทางจากการที่คุณบอกเป้าหมายตัวเองมากจนเกินไป คนรอบข้างตัวคุณอาจจะทำให้คุณล้มเลิกความฝัน หรือล้มเลิกเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายโดยที่คุณไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ กิ๊บเก๋เซย์ไฮ ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ คุณเคยมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่อยู่ในใจไหมคะ แล้วคุณรู้สึกตื่นเต้นจนอยากจะเล่าให้ใครต่อใครฟัง บางทีคุณอาจจะเคยบอกเป้าหมายกับเพื่อนสนิท ว่าปีหน้าฉันอยากจะออกรถใหม่ ปีหน้าฉันอยากจะลาออกไปต่างประเทศ หรือปีหน้าฉันอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเติม หรือในบางครั้งคุณอาจจะบอกกับครอบครัวว่าฉันจะตั้งใจเรียนต่อ แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมา มันอาจจะไม่ใช่รอยยิ้ม หรือคำว่าสู้ๆอย่างที่คุณหวังไว้ แต่มันกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ คำเยาะเย้ย พร้อมกับประโยคที่ว่า แน่ใจแล้วเหรอ ไหวหรือเปล่า ฝันสูงเกินไปหรือเปล่า แล้วคุณรู้สึกยังไงในตอนนั้นที่คุณได้ยินคะ คำพูดเหล่านั้น แม้มันจะดูเป็นคำเตือนจากคนที่หวังดี แต่มันกลายเป็นการปิดไฟในใจเราทีละดวงอย่างเงียบๆ ปิดไปทีละดวงอย่างช้าๆ จนบางครั้งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เราได้หมดไฟในการก้าวไปสู่เป้าหมาย และสิ่งที่น่าเศร้านั่นก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเลิกเป้าหมายเพราะความล้มเหลว แต่เพราะเป็นเสียงรอบข้างที่เบี่ยงเบนจิตใจ คำพูดของคนอื่นทำให้เราหมดศรัทธาในตัวเราเอง หลายครั้งแค่คุณพูดเป้าหมายของคุณออกไป เจอคำพูดของคนรอบข้าง มันก็อาจจะทำให้คุณอ่อนแรงลง ทั้งที่คุณยังไม่ได้เริ่มก้าวแรกเลยด้วยซ้ำ วันนี้กิ๊บเก๋ก็จะมาพูดคุยแบบตรงๆ ถึงเหตุผลลึกๆที่คุณไม่ควรจะบอกเป้าหมายในชีวิตของคุณให้ใครฟัง ไม่ใช่เพราะเราต้องการปิดกั้นตัวเอง แต่มันเป็นเพราะการที่เรารู้ว่า เมื่อไหร่ที่เราควรจะพูด และเมื่อไหร่ที่เราควรจะเงียบ เพราะนั่นมันคือทักษะที่คนสำเร็จทุกคนมีอยู่ ขอให้คุณเปิดใจแล้วลองฟังด้วยความนิ่ง ความลึก และมีความเชื่อที่ว่า เป้าหมายของชีวิตของคุณ มันคือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ควรได้รับการปกป้อง ก่อนที่มันจะได้เวลาเฉิดฉายบนเวทีของชีวิตแห่งความสำเร็จ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึง 20 เหตุผลที่คุณควรจะเก็บเป้าหมายไว้กับใจของคุณ ไว้กับความคิดของคุณเอง เมื่อคุณฟัง 20 เหตุผลลึกๆแล้ว คุณอาจจะได้ข้อคิดเพื่อนำไปใช้ในการเดินสู่เป้าหมายโดยที่ไม่สะดุดเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เหตุผลแรก การพูดเป้าหมายให้คนอื่นฟัง มันทำให้สมองเข้าใจว่าคุณทำสำเร็จไปแล้ว ตามงานวิจัยทางจิตวิทยาของคุณปีเตอร์โกวิเซอร์ ได้พูดว่า เมื่อเราพูดถึงเป้าหมายออกไป สมองนั้นจะหลั่งโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความพึงพอใจ มันทำให้เรารู้สึกว่า ฉันได้ลงมือทำไปแล้ว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วคุณยังไม่ได้เริ่มทำด้วยซ้ำ และนี่ก็เป็นกับดักทางสมองที่ทำให้หลายคนหมดแรงทำ เพราะเข้าใจและรับรู้ถึงความรู้สึกความสำเร็จไปล่วงหน้า โดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆ เหตุผลนี้ก็ทำให้ใครหลายๆคนล้มเลิกเป้าหมายโดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำค่ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่2 คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจถึงเป้าหมายของคุณที่แท้จริง เป้าหมายบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง บางคนนั้นมีเป้าหมายเพียงเพราะปมมาจากอดีต หรือเป็นเป้าหมายที่เป็นความฝันเล็กๆในใจ หรือแม้แต่บางคนมีเป้าหมายเพื่อลบรอยความเจ็บปวดในชีวิต ซึ่งในคนอื่นนั้นอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องทำขนาดนั้น และเมื่อเขาไม่เข้าใจแล้ว เขาก็จะพยายามลากคุณกลับมาสู่กรอบความคิดของพวกเขา มันจึงทำให้คุณไม่ได้ทำตามเป้าหมายของคุณสักทีค่ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่3 ความคาดหวังจากคนอื่นจะกลายเป็นแรงกดดัน เมื่อคุณจะต้องกลายเป็นคนที่ต้องคอยตอบคำถามจากคนรอบข้าง เช่น ถึงไหนแล้ว เมื่อไหร่จะสำเร็จ มันคุ้มไหม มันไหวหรือเปล่า คำพูดเหล่านี้มันเป็นแรงกดดันที่จะค่อยๆกัดกินความสุขจากการทำเป้าหมายของคุณ อย่าให้ความคาดหวังจากคนอื่นมากลายเป็นแรงกดดัน และทำให้คุณเกิดความท้อแท้และล้มเลิกเป้าหมายไปนะคะ ต่อมาเหตุผลข้อที่4 มีโอกาสที่คุณจะโดนดูถูกหรือบั่นทอนกำลังใจ การบอกเป้าหมายออกไปในบางครั้ง คนอื่นเขาไม่ได้ดูถูกเพราะคุณไม่เก่ง แต่นั่นเป็นเพราะเขาไม่กล้าที่จะฝันเหมือนคุณ เขาจึงใช้คำพูดดูถูกหรือคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจออกมาทดแทน เพื่อปิดปมของเขา การที่เราได้ยินคำพูดเชิงลบตอนที่เรายังไม่มั่นคงทางจิตใจมากพอ มันจะกลายเป็นตัวที่บั่นทอนกำลังใจของเรา และอาจกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณล้มเลิกและเชื่อใจในความมั่นใจของตัวเอง ต่อมาเหตุผลข้อที่ 5 ความสำเร็จนั้นมันต้องอาศัยพลังงานเงียบ เพราะความสำเร็จหรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในความเงียบ จะต้องใช้เวลา ต้องใช้ความตั้งใจ และที่สำคัญจะต้องไม่เปิดเผยจนเกินไป เหมือนเป็นการบ่มเพาะต้นไม้ จะต้องทนุถนอมและเลี้ยงดู การอาศัยเวลาและความตั้งใจอย่างเดียวไม่เพียงพอ มันจะต้องอาศัยพลังงานเงียบ เพื่อให้ต้นไม้นั้นเติบโตอย่างสวยงาม ความสำเร็จก็เช่นเดียวกัน ต่อมาเหตุผลข้อที่ 6 คุณอาจจะหลุดเป้าหมายเพราะคำแนะนำที่ไม่ตรงจุด คำแนะนำดีๆจากคนที่อยู่รอบข้าง มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเส้นทางจริงๆของชีวิตคุณ เพราะพวกเขาไม่ได้รู้จักชีวิตของคุณทั้งหมด สุดท้ายแล้ว คุณอาจจะเปลี่ยนเส้นทางตามคนอื่น โดยที่คุณลืมเหตุผลที่แท้จริงตั้งแต่เริ่มแรก ต่อมาเหตุผลข้อที่ 7 เป้าหมายของเราที่ถูกเปิดเผย มันง่ายต่อการถูกขโมยความคิด เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยการแข่งขัน บางคนไม่ลังเลที่จะหยิบขโมยไอเดียของเราไป และบางคนสามารถไปต่อยอดได้เร็วกว่า เพราะเขาอาจจะมีทรัพยากรที่พร้อมกว่าเรา ในยุคปัจจุบันที่ไอเดียมันเปรียบเสมือนมูลค่าของทอง ดังนั้นเป้าหมายของเราก็ควรเก็บไว้ในใจของเราจะดีกว่า ต่อมาเหตุผลข้อที่ 8 ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยากเห็นคุณประสบความสำเร็จ เหตุผลข้อนี้ฟังแล้วมันอาจจะดูเศร้า แต่มันคือความจริงของชีวิตบนโลกใบนี้ เพราะความสำเร็จของคุณมันอาจจะทำให้บางคนนั้นรู้สึกด้อยค่า ดังนั้นการที่ให้คุณล้ม เห็นคุณไม่ประสบความสำเร็จ หรือการที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ไม่ไปถึงเป้าหมายนั้น มันจะทำให้เขารู้สึกดีในชีวิตของตัวเขาเอง เพราะนี่มันคือแรงต้านทานแบบเงียบๆที่ทำร้ายจิตใจผู้คนมามากมาย ไม่มีใครต้องการที่จะเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเราเอง ดังนั้นจงเก็บเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไว้เงียบๆจะดีกว่า ต่อมาเหตุผลข้อที่ 9 การที่คุณไม่ไปบอกเป้าหมายให้ใครฟัง เพราะคุณจะเสียเวลาอธิบายมากกว่าการลงมือทำ การพูดหรือการอธิบายบ่อยๆ มันจะดึงคุณเข้าไปสู่บทสนทนา การชี้แจง หรือการอธิบาย และมันย่อมใช้พลังงานทางสมอง เสียเวลาเยอะ จนบางคนมัวแต่อธิบายเลยไม่ได้ลงมือทำสักที ลืมไปว่าตัวเองควรจะเอาเวลานั้นไปลงมือทำ แทนที่จะไปอธิบายว่าเราจะทำอะไร ต่อมาเหตุผลข้อที่ 10 คนอื่นอาจจะคาดหวังผลลัพธ์ในเวลาอันสั้น เป้าหมายบางอย่างมันต้องอาศัยระยะเวลา ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เป้าหมายในการสร้างธุรกิจของตัวเอง เป้าหมายในการพัฒนาทักษะของเรา ซึ่งเวลาเราอธิบายเป้าหมายไป คนภายนอกมักจะไม่เข้าใจ และจะเร่งเร้าให้เรารีบทำแล้วเห็นผลลัพธ์ให้เร็วขึ้น ซึ่งนั่นมันจะเป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจได้ง่ายมาก ผลลัพธ์ของแต่ละคนนั้นมันอาจจะใช้เวลาสั้นก็จริง แต่ในบางคนอาจจะใช้เวลายาวนาน ระยะเวลาในการทำผลลัพธ์ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณไม่ควรบอกเป้าหมายกับใครค่ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 11 การที่คุณพูดมากเกินไป มันจะทำให้คุณหมดแรงมุ่งมั่น ยิ่งคุณพูดออกไปมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสูญเสียพลังงานในการลงมือทำ มันเหมือนเทียนที่ลุกไหม้ในที่แจ้ง ไฟมันจะหมดเร็ว เพราะมันโดนลมพัดตลอดเวลา แต่มันไม่ได้ให้แสงสว่างอย่างในที่ที่มันควรจะให้ ดังนั้นเปลี่ยนจากการพูดมาเป็นลงมือทำ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ของเป้าหมายที่แท้จริง ต่อมาเหตุผลข้อที่ 12 คุณไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากใคร การไปถามความคิดเห็นกับผู้คนรอบข้าง หรือการรอคอยฟังคำอนุมัติจากคนรอบตัว หรือการโยนพวงมาลัยชีวิตให้คนอื่นขับแทน มันจะทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ทั้งๆที่คุณควรจะเป็นคนกำหนดทิศทางในการเดินไปให้ถึงเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องรอถามความเห็นจากใคร ไม่ต้องรอไฟเขียวจากใคร หรือคำอนุมัติจากใคร ให้ฟังความคิดของตัวเอง คำอนุมัติและความเชื่อมั่นจากตัวเราเองจะดีที่สุด ต่อมาเหตุผลข้อที่ 13 เป้าหมายบางอย่างควรเติบโตในเส้นทางของเราเท่านั้น มันเหมือนการเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ต้องฝังลึกลงในดินเฉพาะ เส้นทางของเรามันคือเส้นทางที่มีความปลอดภัยที่สุด ดังนั้นเราควรจะปูเส้นทางด้วยตัวเราเอง ที่จะสามารถเติบโตไปได้โดยไม่มีแรงกดดันจากสายตาของใคร ต่อมาเหตุผลข้อที่ 14 เมื่อคุณไม่บอกเป้าหมายให้ใครฟัง คุณจะรักษาแรงจูงใจไว้ได้นานขึ้น เพราะเมื่อคุณไม่ได้ไปบอกใครว่าคุณกำลังจะทำอะไร คุณรู้สึกอย่างไรที่คุณกำลังลงมือทำไปให้ถึงเป้าหมาย มันจะมีแรงจูงใจจากความคิดและความกดดันจากภายในใจของตัวคุณเอง มันไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่มันเป็นการทำเพื่อพัฒนาตัวเองจากข้างใน และสิ่งนี้มันจะคงอยู่กว่าแรงผลักดันจากภายนอก ซึ่งมันเป็นแรงผลักดันจากภายใน และสามารถไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วกว่าค่ะ ต่อไปเหตุผลข้อที่ 15 การเก็บเป้าหมายไว้กับตัวเราเอง มันคือพลังของความมั่นใจที่สุดแล้ว เพราะความมั่นใจในเป้าหมายของตัวเราเองจริงๆแล้ว มันไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เพราะเราจะมีความเชื่อมั่นว่าเราทำได้ และเราจะเชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้น มันสามารถแทนคำพูดเป็นร้อยพันคำพูด ดังนั้นจงเก็บเป้าหมายไว้กับตัวเอง และแทนคำพูดของความสำเร็จด้วยผลลัพธ์ที่เราทำ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 16 การที่คุณไม่บอกเป้าหมายให้ใครฟัง มันจะเป็นการที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ที่ไม่มีความจำเป็นในความคิดของคุณ มันไม่ใช่ว่าทุกคำตินั้นมันจะสร้างสรรค์ และคำวิจารณ์หลายๆคำวิจารณ์นั้น มันมาจากคนที่เขาไม่ได้เข้าใจความฝันของคุณอย่างแท้จริง การที่คุณเก็บเป้าหมายของคุณไว้ มันจะช่วยหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบนี้ ที่มันอาจจะทำให้คุณหมดไฟโดยไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงคำพูดที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ซึ่งคำพูดเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ทางที่ดีควรจะเงียบไว้ดีที่สุด ต่อมาเหตุผลข้อที่ 17 การที่คุณไม่บอกเป้าหมายให้ใครฟัง คุณจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดแบบเงียบๆ การลองผิดลองถูกนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับการที่เราล้มแล้วลุกขึ้นไปสู่เป้าหมายได้ ในบางครั้งการที่เราผิดพลาดมันอาจจะทำให้เราเกิดความท้อแท้ แต่ถ้าเราไปเป่าประกาศเป้าหมายออกไปล่วงหน้า แล้วเราล้มเหลว สิ่งที่เราจะได้จากคนรอบข้าง มันอาจจะทำให้เรายิ่งรู้สึกท้อแท้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับสายตา คำถาม คำดูถูกเหยียดหยามต่างๆจากผู้คนรอบข้าง ยิ่งทำให้คุณรู้สึกล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าคุณได้เรียนรู้จากความผิดพลาดแบบเงียบๆ คุณก็สามารถที่จะลุกขึ้นได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อมาเหตุผลข้อที่ 18 การที่เราไม่บอกเป้าหมายให้กับใคร มันคือการตั้งขอบเขตให้กับตัวเราเอง การตั้งขอบเขตมันก็เหมือนเป็นกำแพงหรือเป็นเกราะป้องกันของเรา ที่เราจะปกป้องเป้าหมายของเราไว้ ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งหรือมาก้าวก่ายมากจนเกินไป การตั้งกรอบนี้มันจะช่วยให้พลังงานของเราในการเดินไปสู่เป้าหมายนั้น มันค่อยๆเพิ่มขึ้น หรือเราสามารถเติมไฟให้กับตัวเราเองได้ โดยไม่มีใครมาทำลายหรือบั่นทอนกำลังใจกับเรา ต่อมาเหตุผลข้อที่ 19 เมื่อคุณไม่บอกเป้าหมายให้กับใคร คุณจะได้ยินเสียงจากภายในของตัวคุณเองชัดขึ้น นั่นคือความชัดเจนที่คุณสามารถลงมือทำไปสู่เป้าหมายได้ เมื่อเสียงจากคนรอบข้างเงียบลง เสียงของหัวใจของคุณนั้นมันจะดังขึ้น และนั่นมันคือเสียงที่แท้จริงที่จะทำให้คุณเดินไปสู่เป้าหมายตามเส้นทางที่คุณเลือกได้ เพราะนั่นมันไม่ใช่เสียงจากความคาดหวังของคนภายนอก และเหตุผลข้อที่ 20 เมื่อคุณไม่ได้บอกเป้าหมายให้ใครฟัง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า มันย่อมมีพลังมากกว่าที่ทำให้คุณเดินไปสู่ความสำเร็จก้าวต่อไปได้ ไม่มีอะไรที่มันจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากกว่าการทำให้เห็น เพราะการทำให้เห็นมันมีพลังมากกว่าการพูดให้ฟัง การประสบความสำเร็จโดยไม่มีการประกาศล่วงหน้า มันยิ่งจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจเงียบๆของคุณ แต่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทรงพลังที่สุด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสามารถที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายต่อไปได้อย่างรวดเร็ว มีคุณค่าและมีความหมายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้ คุณผู้ฟังคะ และนี่ก็เป็น 20 เหตุผลที่คุณควรจะเก็บเป้าหมายไว้ในใจ ไม่ใช่เพราะคุณขี้กลัว ไม่ใช่เพราะคุณไม่กล้า หรือไม่ใช่เพราะคุณขาดความมั่นใจ แต่มันคือสัญญาณของความรู้สึกในการเคารพความฝันของตัวคุณเอง เป้าหมายในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องรีบประกาศ มันไม่ใช่ต้องการคำยืนยันจากคนภายนอก มันไม่จำเป็นต้องการเสียงเชียร์ มันไม่ต้องการคำอวยพร แต่มันต้องการเพียงความมั่นใจ และการลงมือทำอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากการพูด แต่มันเกิดจากการที่คุณลงมือทำทุกวัน แม้ไม่มีใครรู้ แม้ไม่มีใครเห็น แต่วันหนึ่ง ผลลัพธ์มันจะพูดแทนคำพูดทุกคำพูด ดังนั้นจงปกป้องเป้าหมายของคุณเมื่อมันยังไม่สำเร็จ เหมือนการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ในดินลึกๆ ค่อยๆรดน้ำอย่างเงียบๆอย่างอดทน อ่อนโยนกับตัวเอง และรอในวันที่เติบโตและผลิดอกงดงาม อย่ากลัวที่จะเงียบ อย่ากลัวที่จะเดินคนเดียว และอย่ากลัวที่จะเป็นความลับที่สวยงามที่สุดของตัวคุณเอง แล้ววันหนึ่ง คุณจะพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่ฉันเงียบไว้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเดินไปถึงเป้าหมายได้อย่างมีความสุข ในแบบฉบับที่กิ๊บเก๋มาเซฮายนะคะ แนวคิดเหล่านี้ก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ที่อยากจะขอเป็นกำลังใจ และเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ